สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ช่องครูดี้ Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ สิพามาเฮ็ดอาหารมื้อนี้พี่น้อง มาเบิ่งกันครับว่าเฮ็ดอีหยังมื้อนี้เมื่อคืนนี่ผมไปไต่ ตั๊กแตนมา ตั๊กแตนมา โอ้หลายเติบครับถ้วยหนึงพุ่นละ จนเต็มขวดเนาะครับ มานี่ ผมนี่สิสิมาทำการทอดตั๊กแตน ให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็วัตถุดิบไม่มีอะไรเยอะครับ กับส่วนประกอบนะครับ ก็มี ตั๊กแตน อันนี้คือลวกไว้แล้วตั้งมื้อเช้านี้เนาะครับ ตั๊กแตนแล้วก็ น้ำมันนะครับ น้ำมันพืชแล้วก็รสดีครับมีเท่านี้แหละอุปกรณ์ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องตั้งกระทะ ให้เดือดก่อน จากนั้นเราก็ ใส่น้ำมันครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง โอ้โหคักแก้ว เสียงเปิดอันน้ำมันนั่นพืชไหม ว่ามันเปิดอัน บักสองเช้าปะ ป๊อกหลด เอาลงไปเลยครับน้ำมันลงไปเลย แห้งใส่ไหลตั้งแต่แห้งฟูดีครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ นี่ก็ นี่ก็น้ำก็เดือดแล้ว เอาลงไปเลย จากนั้น รอให้ น้ำมันพืชนะครับ เดือดได้ที่ อ่า อันนี้ก็ เฮ็ดได้กินแบบบ้านๆพี่น้อง จริงๆแล้วผมก็เป็นคนยังได้กินบ่เป็นหรอก <laughs> แต่ว่าอยากเฮ็ดในเบิ่งอ่าเอาลงไปเลยครับ โอ้เดี๋ยว เอง โอ้โหสุดยอด จริงๆแล้วมันต้องมีแนวกรอง เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะบ้านเขาเอิ้นว่าตังซ่อนไหมพี่น้อง ไอ้ ให้น้ำมันมันไหลออกนะครับยามมันสุก แต่ว่าผมบ่มีผมออกแบบบ้านๆเลย มามามา มากินน้ำกันครับ เจียวบ่ อุ้ยคักขนาดวะ จากนั้นเราก็รอให้มันสุกนะครับ ถ่ายมันสุกก่อน ไม่ได้สุกไงบ้างเลย มันต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ กระทะก็เป็นกระทะไฟฟ้าครับบ่แม่นเตาแก๊สมันก็เลย ความร้อนมันก็บ่ได้ที่ปานใดครับ โอ้คักคัก โอเค มันก็ใช้เวลาอยู่เด้พี่น้องเพื่อสิสุก น้ำมันหน่อยหน่อยพอดูวะ <laughs> วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก ตากล้อง <laughs> มือโปรนะครับ ได้คักวะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ สุกแล้วครับ เดี๋ยวสุกแล้วผมจะตักออก อ่า เอาสิเลยครับพี่น้อง มันบ้าน ห้องบ่ต้องเฮ็ดอิหยังวุ่นวาย ครับ มันบ้านครับ เนี่ยแก้ว จากนั้นเดี๋ยวเอาลงอีก ลงมาเลยโอ้ยสุดยอด คักบ่บาทนี่ เป็นการทำอาหารที่อันตรายมากเลยครับพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็ ทอดเสร็จแล้ววันนี้ผมจะปรุงรสนะครับ โดยใช้ รสดีนะครับรสดี ไม่ใช่นี่แหละอย่างเดียวเลยครับปรุง ใส่รสดีอ่ะใส่เลยครับ โรยเข้าไป เนี่ย ใส่หลายกับแซ่บหลายพี่น้อง ระวังมันเค็มนั่นแหละโอเคครับพ่อ ซ้ำนี่แหละมานี่กะ เราก็ ห่วยคือปิดยากเป็น ก็คนให้มันเข้ากันครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย คนเลย เอาเฮีย โอ้ยกินนี่ หลุดไปแล้ว เอาโอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ได้แล้วครับ ตั๊กแตน อาหารพื้นบ้านอีสานของเรานะครับ แซ่บพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันครับ มามามากิน อ่าโอเคครับอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทอดตั๊กแตน กับจิมี่ มามากินข้าวน้ำกันวันนี้ เอฟ ซี ทั้งหลาย เลยครับเด้อพี่น้องมา นี่หมักแตงสามหน่วยครับ <laughs> แล้วก็แจ่วบอง อ่ามาครับมากินข้าวน้ำกันครับ
แจวบองครับ
มื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจาก เชฟนิกกระทะเหล็กนะครับอ่าทักทายแฟนคลับครับ
สวัสดีครับ ผมสีซีมบักตัวเงี้ยนี่ก่อน
<laughs> โอเคครับมามามากินน้ำกันพี่น้อง
โอ้ ต้องขอขอบคุณครูดี้ครับที่ไปไต้มาให้เรากิน
โอ้ยอันนี้ก็จะแม่นนั่งยากหรอกเว้ย <laughs> เดี๋ยว
แซ่บขนาดเลยครับนัวรสดีนะ
เอาเปิดกล้องเขานะครับเปิดกล้องเขานะ
จำแก้วครับจำแก้ว
ก็ ผมเป็นคนมักอยู่หม่องสูงนะครับผมก็กินทั้งทีละ อืม ข้ามของอ่อนๆครับ ตุยจะบอกลงไปครับ นี่พี่น้อง
สุดยอดเลยครับตัวน้อยกระแทบ
สุดยอดครับ อร่อยมาก มาใกล้ๆได้ไหมล่ะ <laughs> สุดยอดครับ อืม เห็นไหมครับพี่น้องมีแต่ ตัวใหญ่ๆเด้ ผมไปไต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจึกเคยลงคลิปไปตัวน้อยก็นี่ครับแต่ว่าตอนนี้นี่ตัวใหญ่ เบิ่งเบิ่งตัวนี้พี่น้อง เพียตัวแล้วครับ อืม แก้ว <laughs> เก้าอี้เก้าอี้กับสูงสูง <laughs> นั่นนั่นโอ้ยว่าแล้ว โอ้ย งามเอ้ย
เอาแท้ได้นะครับ เล่นจริงเจ็บจริง
ล่มครับพี่น้องว่าเป็นยังดอกซ้ำนิดนึง โอ้ย กินต่อครับ เอาโอเคครับเดี๋ยว สุดท้ายนี้จะ มาใกล้นะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้หมู่ผมก็จะกิน ครับกินหิวข้าวแห้งจะกินให้มันเบิดละ พอเบิดแล้วก็จะพากันว่าจะพากันไปออกกำลังกายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากติดตามช่อง ครูดี้ Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ แก้ว